สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาแล้วนะคะกับปัดไปก่อนHalloween ยังไงแม่ กลับมาแล้วนะคะทุกคนกับลุค Halloween ลุคแรกของช่องอ้ำน้อยนะคะทุกคนอันนี้เรื่องจริงเลยเรื่องจริงนะคะทุกคนสำหรับลุคแรกนะคะของช่องอ้ำน้อยนะคะทุกคนวันนี้เราจะกลับมาแต่งลุคฮาโลวีนไม่ใช่กลับสิคือยังไม่เคยแต่งเลยกับลุคฮาโลวีนนะคะวันนี้ก็เลยจะมาแต่งลุคฮาโลวีนหน่อยว่าผีผี น่ากลัว ยังไงแม่หนูกลัวเออประมาณนั้น
วันนี้นะคะเราแบบว่าจะมาแต่งเป็นลุคอะไรนะ งงใจไปหมดเลยอ่ะวันนี้ก็คือใช้แบบขนขนแบบขนขนเหมือนเดิมนะคะทุกคนก็คือมีอันเดียวแต่ก็คือใช้คุ้มมาก
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มแต่งในลุคฮาโลวีนของเรานะคะทุกคนแล้วเราก็จะมาเม้าท์มอยกันนะคะว่าเป็นยังไงไปเริ่มกันดีกว่าค่ะฮาโลวีนลุคแรกของช่องเรานะคะทุกคนเดี๋ยวอ้ำจะให้ดู reference ก่อนนะคะขอบคุณ reference นะคะจาก Pinterest ด้วยนะคะทุกคนนี่นะคะนี่ก็คือ reference ของเรานะคะทุกคนไม่รู้ว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนอะไรยังไงนะคะทุกคนแต่ก็นั่นแหละเราจะพยายามทำให้ออกมาโอเคที่สุดเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งกันเลยนะคะทุกคนอุ้ยตื่นเต้นนะฮาโลวีนลุคแรกของช่องอ่ะแม่เอาไงอ่ะคือจะบอกว่าเราอ่ะยังไม่จัดเต็มนะคะทุกคนลุคแรก เอ้ยหรือว่าต้องมีลุคต่อไปเอ๊ะยังไงอ่ะไม่รู้ไม่รู้ ตอนแหละปะอ่ะวันนี้ลงเป็น primer นะคะของจีน่าแกมเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าทำไมอ้ำถึงไม่เคยแต่งฮาโลวีนเลยนะคะ การแต่งหน้าฮาโลวีนนะคะทุกคนอ้ำรู้สึกว่ามันจะต้องแบบหนักแล้วก็เละแน่ๆนะคะแล้วก็ควรหาเซรั่มเซรั่มหรืออะไรต่างๆมาลงไปก่อนนะคะทุกคนเพื่อแบบป้องกันผิวของเรานะคะรองพื้นเทียร่านั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็ใช้พับของเทียร่าด้วยนะคะอันนี้ก็คือลองแต่งไปแล้วรอบหนึ่งนะยังไม่เคยแต่งลุคผีๆเลยหรือว่าทุกลุคที่แต่งก็เหมือนผีอยู่แล้วเอ้ยไม่ใช่อย่าแกล้งตัวเองแม่ รองพื้นเทียร่านะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราจะลงเนี่ยคือลงปุ๊บเราต้องรีบแถบๆเลยนะคะทุกคนไม่งั้นมันจะแบบติดไปกับผิวหนังแล้วมันก็จะเป็นรอยอ่ะเป็นรอยเลยมันจะเกลี่ยไม่ไปทำไมช่องอ้ำน้อยถึงไม่ค่อยได้แต่งลุคฮาโลวีนเลย
เพราะว่าปกติเนี่ยคืออ้ำอะอยากจะแต่งทุกปีอยู่แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่อะไรอะไรมันไม่พร้อมนะคะทุกคนเออเราก็เลยแบบไม่ได้แต่งแต่ว่าปีนี้เราเหมือนแบบว่าเริ่มโตมานิดหน่อยเราเริ่มมี budget เริ่มมีทุนเริ่มมีอะไรต่างๆที่พร้อมนะคะทุกคนอยากจะแบบว่ามาทำให้มันสุดๆไปเลยก็คือตั้งใจกับการทำ YouTube มากๆในปีนี้นะคะ
ปีก่อนๆอาจจะไม่พร้อมปีนี้ก็พร้อมขึ้นมาหน่อย พร้อมขึ้นมานิดนึงว่าลุคนี้อ้ำขอเป็นลุคที่เปิดโหวตแล้วกันเนาะลุคนี้จะเป็นลุคแรกและถ้าใครอยากจะให้แต่งเป็นอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ ลุคนี้นะคะทุกคนจะออกมาสวยไหมนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้อ้ำก่อนนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตอนนี้เลยนะคะทุกคนถ้าออกมาปังฉันว่าอย่างนั้นเพราะว่าฉันอะ confirm แน่นอนลุคนี้ต้องออกมาปังฝีมืออ้ำน้อยไม่ได้เล่นๆนะคะ contour ให้จัดๆไปเลยนะคะทุกคนเพราะวันนี้เรามา feel แบบว่าราชินีแบบราชินีแบบตัวร้ายอะเออวันนี้มาเป็นแบบตัวร้ายนะคะ ลุคนี้คือ contour หนักมากแล้วก็สีตาก็คือน้ำตาลน้ำตาลนะคะเราว่าเราต้อง contour ให้หนักกว่านี้นะคะทุกคนไปเริ่มเลย ต่อไปเราจะไปลงตากันค่ะทุกคนตาในวันนี้ก็คือจากเล็บจะเป็นแบบโทนสีน้ำตาลเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราก็จะมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะคะทุกคนเออ สิ่งที่จะยากวันนี้น่าจะเป็นตาที่สามนะคะทุกคนเพราะว่าลุคนี้จะเป็นแบบลุคราชินีแบบว่าเลิศแบบเออแบบฉันโดนแทงฉันโดนไม้ฉันโดนไม้แทงตรงคอตรงนู้นตรงนี้แล้วก็มีตาที่สาม ทุกคนคะตอนนี้คือแบบบรรยากาศคือหนาวนะทุกคนคือเอามาห่มนี่ไม่ใช่อะไรนะคือหนาวค่ะทุกคนข้างนี้เราเขียนแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเขียนอีกข้างนี้อีกข้างหนึ่งนะคะ พูดอะไรอ่ะ อีกข้างนี้อีกข้างหนึ่งอะไรวะเยอะแยะไปหมดเลย ที่เคลือบคิ้วอะค่ะทุกคนให้แบบคิ้วมันตั้งนะคะ
อ้ำจะเอามาเก็บตรงหางคิ้วให้มันแนบไปให้มันเป็นตรงเวอร์
เราจะแต่งตาตรงตาที่สามตรงนี้กันนะคะเดี๋ยวเราจะวัดจากขนตาก่อนเนาะเออเห็นไหมมีหลักการแต่ตอนนี้หนาวว่ะใช้เป็นขนตานี้นะคะทุกคนเออไม่มีแบรนด์
เอามาซ้อนกันสองอันนะแล้วก็มาวัดตรงนี้นะคะว่าขนาดขนตาเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่แล้วเราก็ค่อยวาดตาลงไป
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือกลับมาแล้วนะคะ ก็คือเมื่อกี้จะบอกว่า กล้องแบตหมดนะคะ ทุกคนแล้วเราก็เลยแบบว่าไปชาร์จนะ ตอนนี้ก็ได้มาสองขีดแล้ว เมื่อกี้คือมันบันทึกไปเองเลยนะคะ ทุกคนอ้ำก็เลยแบบว่ากลัวเสียเวลานะคะ ก็เลยไปแต่งตามมาสรุปแล้วก็คือแต่งไม่เหมือนนะคะ ฝีมือเรา ฝีมือคือไม่ถึงจริงๆของพี่เขาก็คือแบบปังมาก ไม่เหลืออะไรแล้วนะคะ ทุกคนเหลือแค่เราจะมาทำน้ำตาที่เป็นสีแดงนะคะ ทุกคนตรงนี้นะ อันนี้อ้ำเตรียมไปแล้วนะคะ ทุกคนดาดา อันนี้ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นแบบว่าเป็นปืนกาวอ่ะทุกคน บีบใช่ป่ะให้มันเป็นเหมือนเป็นเหมือนน้ำตา แล้วก็เอาทาสีแดงนะคะ เราจะต้องเอาลิปนะคะมาวาดก่อนนะคะ ทุกคนเพื่อเป็น guideline เนาะใช้เป็นลิปตัวนี้นะคะ ทุกคนอันนี้เป็นนีคาร่านะคะ ทุกคนแดงก็คือแดงจริงๆ แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็ติดกับตากาวขนตาเนาะนี่ทากาวไว้อย่างนี้นะคะ ทุกคนอุ๊ยมันเป็นแดงแบบแดงคนละแดงนะคะ ทุกคนฉะนั้นเราจะต้องย้อมให้เหมือนกัน นี่แบบนี้นะคะเหมือนฉันร้องไห้ ดูข้างนี้กับข้างนี้นะข้างนี้จะดูแบบว่าดูเนียนนะคะ ทุกคนดูเนียนไปกับไอ้ตรงนี้เนาะเพราะว่าอ้ำระบายสีตรงนี้ให้มันแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรให้มันแบบสีเดียวกันนะมันก็จะเนียนกว่าอันนี้จะดูแบบลอยๆนะ คือตอนนี้ค่ะอาจจะโล้นๆนะคะ ทุกคนหมายถึงตาของเราเราก็จะทำการติดขนตานะคะ ทุกคนเดี๋ยวอ้ำขออนุญาตไปติดขนตานะคะ ทุกคนแล้วก็ติดตรงนี้ด้วยเนาะเริ่มเลย ทาดา ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป Halloween ลุคแรกของวันนี้นะคะทุกคนลุคอุ๊อุ๊ นี้เป็นไงบ้างคะทุกคนคือตอนนี้อ้ำไม่รู้นะว่ากล้องอะโฟกัสหรือไม่โฟกัสนะคะทุกคนเพราะว่าอ้ำมองไม่เห็นนะคะใส่คอนแทคเลนส์นี้แล้วเหมือนแบบว่า เหมือนตาเป็นฝ้าเหมือนแบบเหมือนเล่นน้ำนานๆแล้วตามันมัวประมาณนั้นนะคะลุคนี้นะคะชื่อลุคอะไรดี ราชินีผัวทิ้ง ขำเมื่อกี้อะราชินีผัวทิ้งคิดเมื่อกี้เลย
คือแบบ feel แบบร้องไห้ไงเออแบบเป็น feel แบบราชินีแบบผัวทิ้งไงร้องไห้เสียใจ ยังไงอย่างนั้น
สามทุ่มเป๊ะๆแล้วนะคะทุกคนคือแต่งมานานมากลุคนี้เดี๋ยวอ้ำขอจบคลิปนะตอนนี้ก่อนนะคะทุกคนคือลุคนี้เต็มสิบให้กี่คะแนนนะคะสำหรับตัวอ้ำนะคะอ้ำให้คะแนนลุคนี้ของตัวเองแปดคะแนนนะคะทุกคนเพราะอ้ำคิดว่าเราน่าจะฝึกฝีมือและทำให้มันสวยมากกว่านี้นะคะอันนี้ยังแบบว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ยังแบบว่ามันยังได้อีกอะมันสวยแล้วแต่ว่ามันยังได้อีกนะคะทุกคนก็ให้คะแนนตัวเองแปดคะแนนนะคะทุกคนแล้วคนดูล่ะให้คะแนนลุคนี้เท่าไหร่นะและอยากให้ลุคเนี้ยชื่ออะไรกันแน่นะคะก็คอมเมนต์เข้ามานะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าขนตาหลุดปะตรงเนี้ยอยากให้แต่งลุคอะไรนะคะคอมเมนต์ไว้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you later bye bye อืม